วันนี้มาทำอะไรคะ
สร้างพระวันเกิดลูกไงและมีหลานให้แม่ไวๆ
มีแล้ว
จริงเหรอ
มีแล้ว เอาไม่รู้เนี่ย
จริงเหรอ
ประกาศยอดใน Facebook ก่อนนะใน Facebook ที่ร่วมกันทำบุญเข้ามานะครับเป็นจำนวนเงินทั้งหมด
เราจะมาจัดงานปาร์ตี้กันในวันนี้นะครับ แต่ว่าเชิญเฉพาะคนที่รักจริงๆ
แสดงว่าก็รักหนู
ไม่ได้เชิญพี่นะ
พี่โบ๊ทจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสนุกเกอร์หรือเปล่าไม่ใช่นะ
รู้สึกผิดพลาดมาก เดินเข้ามาในงานปั๊บบาร์เทนเดอร์แต่งตัวเหมือนกูเปี้ยเลยเปี้ยเลยเปี้ยเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชาย
ชื่อรายการอะไรครับชื่อรายการอะไร
รายการ เมื่อกี้บอกเป็นแม่ลืมแล้ว
หนึ่งสองสาม
yindeeman Vlog
ลีลีแมง ยินดีแมน
yindeeman Vlog
วันนี้มาทำอะไรคะ
สร้างพระวันเกิดลูกไงพาทอดพระป่าสามัคคีค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
36ไง
36เหรอเกิดวันที่เท่าไหร่
9
9 เดือนอะไร
ลา
ปีอะไร
นี่ถามคิดว่าแม่จะลืม
สองปีอะไร
วันเกิดของลูกแม่ไม่มีลืมมาพี่ทอ
เอาพี่ทออ๋อ อวยพรวันเกิดลูกหน่อยก่อนนะ
ขอให้ลูกมีความสุขความเจริญนะลูกนะอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง
ว่า ครับ
ทำความดีเยอะๆลูกทำบุญสร้างกุศล ใครคิดร้ายกับเราก็ขอให้กลับมาดีกับเรานะลูกนะขอให้อย่ามีศัตรูให้มีคนรักลูกมากๆและมีหลานให้แม่ไวๆ
มีแล้ว
จริงเหรอ
มีแล้ว
เอาหลานมาให้ดู
เอาไม่รู้เนี่ย
จริงเหรอ
กางเกงใส่ไม่ได้แล้วทุกวันนี้
จริงเหรอ
เอ้า
พาท้องเหรอพา
เอาเหรอให้โอเคโอเค ขอให้เจ็บโบ๊ทเลยนะลูก
มีความสุขมีขอให้เด็กรวย
รวยรวยอ่ะเฮงเฮงด้วยสิ เฮงเฮงมวยชนะหมดเลย โอเค
สวัสดีทุกท่านนะครับญาติบุญทั้งหลายที่ได้มาร่วมทำบุญกันในวันนี้นะครับ ในวาระวันเกิดครบรอบ 36 ปี สิ่งที่ปลาบปลื้มที่สุดก็คือว่า วันนี้เรา รวบรวมเงินจากทางหลาย ๆ ทาง นะครับ หลัก ๆ เนี่ยจะมาจากทาง แฟนคลับ FC Facebook ต่างๆ ที่ได้ระดมเงินกันเข้ามา เดี๋ยวผมจะประกาศยอดใน Facebook ก่อนนะใน Facebook ที่ร่วมกันทำบุญเข้ามานะครับเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 97,185 บาทนะครับ สาธุ ยังไม่หมดครับ นั่นเฉพาะใน Facebook ครับ แต่ที่เรา รวบรวมเงินในวันนี้นะครับ จากตั้งต้นไว้ที่หลวงพี่แทนบอกว่า จะใช้เงินประมาณ 500,000 บาท นะครับ ยอดพระป่านะครับ 562,420 บาทครับ ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมบุญในวันนี้รวมไปถึง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้ร่วมทำบุญกันนะครับ ขอความสุขความเจริญจงมีแต่ทุกท่าน สุขภาพร่างกายพลานามัยแข็งแรงนะครับ มีกัลยาณมิตรที่ดี พบแต่ความสำเร็จนะครับ คิดสิ่งใดขอสมความปรารถนาที่สำคัญที่สุดคือเฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคนนะครับ สาธุ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับซึ่งพระพุทธรูปนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่เทอร่านะครับทองหล่อซอย10เราจะมาจัดงานปาร์ตี้กันในวันนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอบอุ่นนะครับมีแต่คนสนิทคนรู้จักนะครับที่มารวมตัวกัน
เชิญมากี่คนคะ
จริงๆก็เชิญไม่เยอะแต่ว่าเชิญเฉพาะคนที่รักจริงๆไม่ได้เชิญกี้นะ
อุ๊ยแสดงว่าก็รักหนู
พี่ไม่ได้เชิญกี้นะพี่เชิญนะพี่ไม่ได้เชิญนะ หรือมาเอง ว่าไงกี้มา
ชีวิตพี่ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เป็นปีที่ค่อนข้างจะต้องบุกบั่นฝ่าฟันกับเรื่องราวอุปสรรคมากมายเป็นปีที่ต้องพิสูจน์ตัวเองเยอะนะครับเป็นปีที่ต้องใช้กำลังกายกำลังใจในการทำงานค่อนข้างสูงดราม่ามาตลอด1ปีเพิ่งจะมาจบดราม่าเมื่อก่อนวันเกิดที่ผ่านมานะครับ คนด่าโอ้ด่าตลอดทั้งปีอะทั้งด่าทั้งดูถูกทั้งเหยียดหยามแต่ว่าหนึ่ง ในความดราม่านั้นมันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เรามีพลังในการทำงาน นะครับมีพลังในการต่อสู้ ว่าออกไปจากบ้านวันนี้เราจะไปต่อสู้เพื่อที่ทำให้คนได้เห็นว่าเรามีดีขนาดไหน
แล้ว goal ที่พี่ตั้งเป้าในอายุ 36 มีอะไรบ้างคะ
ก็คงจะเป็นปีที่โตขึ้นอีกปีหนึ่งนะครับ เป็นปีที่แข็งแกร่งมากขึ้น เพราะปีที่อายุ35เนี่ยเป็นปีที่ต้องโอ้โหฝึกกำลังกายกำลังใจมาก โตขึ้นเยอะเลย โตขึ้นเยอะมากๆในปีที่ผ่านมา มีสติมากขึ้นทำอะไรใจเย็นลงนะครับ ไม่ค่อยบูมบามแล้วนะครับ จากเมื่อก่อนยอมรับว่าเป็นคนที่ใจร้อน แต่ปีนี้เป็นปีที่นิ่งลง มีสติในการทำงาน อายุ 36 เนี่ยหวังว่าภาวนาว่าจะเป็นปีที่ดีที่สุดปีหนึ่ง เรื่องลูกหนึ่ง ปีที่แล้วถ้าเกิดนับ 3 เรื่องที่ดีที่สุดในรอบปีอายุ 35 เนาะ เรื่องแรกคือได้แต่งงาน 2 คือได้จัดมวยวันที่ 9 สิงหาคม วันที่คนบอกว่าไม่มีคนดูหรอก สุดท้ายแล้วคนก็ปิดห้องตั๋วนะครับ แล้วก็อย่างที่ 3 คือนักมวยของเราได้แชมป์ RWS ทั้งฤทธิเทวดาแล้วก็กัปปิตัน นั่นคือ 3 เรื่องที่ดีที่สุดและมีความสุขที่สุดในรอบปี
แล้ว goal ที่ตั้งเป้าในปีต่อไป
อย่างแรกคือต้องมีลูกก่อนเลย มีลูกให้ได้ในปีหน้านะครับ อย่างที่ 2 คือต้องทำให้ Petchyindee แข็งแกร่งมากขึ้น ต้องทำให้ Petchyindee ก้าวไปสู่ระดับโลกให้ได้มากกว่านี้นะครับนั่นคือก้าวต่อไปที่อยากจะทำนะครับ แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือต้องพยายามสร้างรากฐานมวยไทย 5 ยกให้มันดีกว่านี้ครับ
Happy Birthday โบ๊ทนะคะ ครบ 36 ปี ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมาก รักเหมือนเดิม แล้วก็จะเปิดให้เข้าแก๊ง ถ้าแบบเออเหงาเหงาๆมาอยู่แก๊งเราได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะคอย support โบ๊ทตลอดจากเมืองเวทมนต์นะจ๊ะ ก็คือจะระวังหลังให้ตลอดไม่ว่าจะมีอะไรดูแลเสมอค่ะ รักค่ะรักค่ะ
เชื่อว่าปีที่ผ่านมาจะเป็นปีที่หนักมากของโบ๊ทและมันก็ผ่านพ้นมาได้อย่างดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็รู้ไว้ว่าจะมีพวกเราคอยสนับสนุนคอย support คอยพาไปหาอะไรใหม่ ๆทำแล้วปีหน้าเราก็จะมาลุยงานกันใหม่
คอย support เสมอค่ะ
ก็วันนี้วันเกิดลูกเขยนะคะ เสี่ยโบ๊ท แม่ก็ขอให้ลูกมีความสุขนะ สมหวังทุกสิ่งที่ปรารถนาคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วก็ศัตรูภัยพานนะคะ อย่าให้เข้ามากล้ำกลายทำอะไรก็ขอให้ลูกเขยของแม่เฮงเฮงรวยรวยปังปังประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกแม่ปรารถนา ก็รักลูกนะ ขอให้ลูกแม่เป็นที่รักของทุกคนเลยปัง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 ตลอดไปครับ
Happy Birthday โบ๊ทครับ ขอให้มีความสุขมาก ๆ และเติบโตขึ้นไปอย่างแข็งแรงในทุก ๆ วันหลังจากนี้และตลอดไปครับผม
Happy birthday. We wish you all the best and we love you.
ครับสวัสดีครับผมวันอยู่บำรุงนะครับหัวหน้าครอบครัวใจถึงมึงได้ขออวยพรให้น้องโบ๊ทโบ๊ทน้องรักนะครับขอให้โด่งดังสุขสันต์วันเกิดครับ
สวัสดีครับน้องโบ๊ทครับ Happy Birthday ฮะน้องรักก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับผมเป็นที่รักของทุกๆคนแบบนี้แหละครับผม
อวยพรสี่พยางค์
ครอบครัวความสุข
Happy Birthday ครับเสี่ย มีความสุขมากๆนะครับขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับผมมวยวินทุกคู่
สวัสดีค่ะคิตตี้นะคะ นี่ก็บินกับสามีมาจากนครศรีธรรมราชเลย
อวยพรนะครับพี่โบ๊ทนะฮะหล่อหล่อรวยรวย
โอ้ยพี่โบ๊ทเหรอเป็นพี่ชายที่เอ็นดูคิตตี้มากแล้วก็คือแบบว่าให้ใจเต็มร้อยเป็นผู้ชายที่แบบว่ามีความเมตตาแล้วก็ใจดีมากๆกับน้องๆแล้วก็กับทุกๆคนคือเชื่อว่าดูจากคนที่มาในงานวันนี้ก็จะเห็นว่าความรักที่พี่โบ๊ทให้กับทุกๆคนน่ะมันส่งผลให้พี่โบ๊ทมีแต่คนรักแล้วก็คนดีๆอยู่รอบกายเต็มไปหมดค่ะ Love you.
Happy Birthday นะครับพี่โบ๊ทครับ
Happy Birthday นะคะ
สวัสดีครับชื่อโจชลวิทย์ครับเป็นเพื่อนสนิทพราวฟ้าตั้งแต่สมัยเรียนก็เลยได้รู้จักเสี่ยโบ๊ทครับเสี่ยโบ๊ทเป็นคนที่ nice แล้วก็ friendly กับเพื่อนของพาวทุกคนมากครับแล้วก็เจอกี่ครั้งก็แบบจริงๆเจอแล้วรู้สึกแบบสนิทแล้วก็เป็นกันเองตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเราไม่เคยรู้สึกแบบห่างเหินเลย
อวยพรวันเกิด4พยางค์
รวยแล้วรวยอีก
เสี่ยโบ๊ทรวยรวยครับ
มีลูกไวๆ
ร่างกายแข็งแรงครับ
ตัวเล็กต้องมา
สวัสดีครับ แบงค์เทียนชัยพิสิทธิ์ที่นันท์นะครับผมจาก RWS ครับราชดำเนินครับวันนี้ก็ขออวยพรวันเกิดให้เสี่ยโบ๊ทนะครับพี่โบ๊ทนะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในแกนหลักของเวทีราชดำเนินนะครับให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงแล้วก็คิดอะไรก็สมปรารถนาทุกอย่างนะครับ happy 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 ครับผม
ก็ขอให้เสี่ยโบ๊ทเป็นที่รักของครอบครัวเป็นรักของมิตรทุกคนครับ
สี่พยางค์ค่ะ
มีหลานไวๆ
เฮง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 
ร่างกายแข็งแรงครับผม
สวัสดีค่ะ เจนนี่ เจนนิเฟอร์ โจนส์นะคะ Fifth Runner Up Miss Universe Thailand 2023 ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะมาอยู่กับ Petchyindee กี่เดือนแล้ว
ก็มาอยู่ได้ 3 เดือนแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทางพี่ๆค่ายมวยเพชรยินดีนะคะได้มอบโอกาสนี้ให้เจน ได้มาเป็นลูกสาวเพชรยินดีอีกคนหนึ่งค่ะ แล้วก็พี่ๆนี่ยังดูแลเจนอย่างอบอุ่นนะคะ เหมือนเป็นครอบครัวกันเองด้วยค่ะ ก็พี่โบนะคะก็รู้สึกเป็นพี่ทั้งพี่ชายทั้งคุณพ่อสำหรับเจนเลยเพราะว่าพี่โบ๊ทน่ารักแล้วก็นิสัยดีอบอุ่นมากๆค่ะสี่คำนะคะสำหรับวันเกิดพี่โบ๊ทนะคะหล่อรวย ปังปังค่ะ
แล้วเราจะเห็นเจนนี่ได้อีกเมื่อไหร่ผลงานต่อไป
ก็เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนนะคะสามารถติดตามดูผลงานเจนนี่ได้ทางช่อง TikTok แล้วก็ Instagram ของเจนนี่นะคะ jennifer_jnf ค่ะ
กี้นะคะเป็นโปรดิวเซอร์ครีเอทีฟแล้วก็เคยเป็นตัดต่อช่องพี่โบ๊ทค่ะ อยากจะบอกพี่โบ๊ทว่าร่างกายแข็งแรงมังกรต้องมาค่ะ
Happy Birthday พี่โบ๊ทนะคะ ขอให้เฮงรวยรถปังค่ะ สวัสดีครับ ผมเพชรดำ and the Gang ครับ ผมก็อยากจะมาขออวยพรวันเกิดให้เสี่ยโบ๊ทครับร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอให้รายการเพชรดำ and the Gang กลับมาด้วยนะครับ ผมรอทำอยู่ครับเสี่ยโบ๊ทเป็นสปอนเซอร์ให้ผมหน่อยนะครับเสี่ยโบ๊ทครับเพชรดำ and the Gang รออยู่ครับผม
เป็นมรกตเพชรนี้อะคาเดมี่ครับผม ก็ขอให้ลูกพี่เสี่ยโบ๊ทมีความ
ไม่เขาให้สี่พยางค์
มีดวงเย็นแล้วครับลูกพี่ครับ
ไม่ออกให้พระเอกค่ะ
เอาให้มันนะครับป้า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 
เอาครับมันครับปั๊บปั๊บไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับสนยุคนะครับ ก็อยากพูดถึงพี่โบ๊ทนะฮะพี่เสี่ยโบ๊ทก็เป็นพี่ที่ผมเคารพมากๆคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ มอบสิ่งดีๆ มอบพลังงานดีๆความคิดบวกๆให้กับผมนะฮะแล้วก็ผมเชื่อว่าพี่โบ๊ทก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ น้องๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนแน่ๆครับผมสี่พยางค์นะครับ สมหวังทุกด้าน เอ
วันนี้เป็นวันเกิดของลูกชายผมครบ 36 ปี แก่ขึ้นไป1 ปี ก็เช่นเดียวกัน ผมก็แก่ขึ้นไป1 ปี คือ 76ย่าง 77 ก็ยัง ได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้เนี่ย ก็ยังถือว่าเป็นบุญตาของผมนะ ก็หวังว่าคงจะได้รับความเอ็นดูและเมตตากับ ทุกท่าน ที่มอบให้กับ ลูกชายผม แล้วก็เพชรยินดี ขอความสุขความเจริญกับทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
เสี่ยเน้าเพชรยินดี พี่โบ๊ทจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสนุกเกอร์หรือเปล่า ไม่ใช่นะ
รู้สึกผิดพลาดมาก เดินเข้ามาในงานปั๊บบาร์เทนเดอร์แต่งตัวเหมือนกูเปี๊ยบเลยเปี๊ยบเลยเปี๊ยบเลย
ขอเสียงปรบมือให้กับแม่เล็กหน่อยครับ เป็นยังไงล่ะแม่หลายคนก็นึกว่าดารา ขอเสียงปรบมือให้กับแม่เล็กแม่จ๋าด้วยครับ
ก็วันนี้ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของโบ๊ทนะครับ ขออวยพรให้โบ๊ท น้องพราวฟ้าและครอบครัวนะ มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไป ขอให้โบ๊ทและ ครอบครัวเพชรยินดี มีชื่อเสียงโด่งดัง ในวงการมวยตลอดกาลมีแต่คนรักเฮงๆรวยๆทุกคนครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
Happy birthday ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่หนุ่มครับ ขอบคุณพี่เบนครับผมครับ นอกจากวันนี้จะเป็นวันเกิดครบรอบ 36 ปีแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่วันนี้ตั้งใจมากๆเลยก็คือว่า วันนี้อยากจะจัดฉลองแชมป์ ให้กับนักมวย 2 คนในสังกัด ที่ได้แชมป์ RWS ได้เงินรางวัลมาทั้งหมด 7,500,000 บาท ขอเสียงปรบมือดังให้กับนักมวยผมได้ไหมฮะกับพี่ตันกับฤทธิ์เทวดาครับผม
นี่โฉมหน้าคนได้เงิน3 ล้านครับ
นี่คือแชมป์มวยรอบ3 ล้านนะครับ ส่วนคนนี้แชมป์ได้เงินรางวัลรวมกับ MVP แล้ว 4,500,000 บาทครับผมฤทธิ์เทวดาครับผม นี่ นักมวยผมทุกคนที่มาต่อยใน RWS ได้เงินรางวัลรวมทั้งหมด 12 ล้านฤทธิ์เทวดาได้มอเตอร์ไซค์ไปคันหนึ่งดูคาติ 1.38 ล้าน ยกให้เขาไปเลย ไม่ได้เอาแบ่งเลย กัปตันได้เงินรางวัล 3 ล้าน ไม่ยกให้มึงต้องแบ่งกับกูนิดหน่อย นะครับ สุดท้ายแล้วครับ ขอบคุณ 1 ปีที่ผ่านมาที่ทำให้ ผมแข็งแกร่งมากขึ้น ทำให้ผมมีกำลังกายกำลังใจที่ พร้อมจะยืนหยัดต่อสู้ ต่อจากนี้ไปผมไม่กลัวปัญหาแล้วครับ ปัญหาอะไรมาผมพร้อมสู้พร้อมชน เพราะว่าผมพาทุกคนไปรอดแล้ว ปีหน้าหวังว่าจะเป็นปีที่แข็งแกร่งของ Petchyindee เป็นปีที่เราจะต้องเจริญเติบโตต่อไป เป็นปีที่ทำให้เราก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ขอบพระคุณจริงๆสำหรับทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เชิญคนเยอะเลย เชิญเฉพาะคนที่อยากให้มาจริงๆ เชิญเฉพาะคนที่รักจริงๆ เชิญเฉพาะคนที่เคารพและศรัทธาจริงๆ ขอบพระคุณทุกคนครับผม ขอบพระคุณพี่หนุ่มขอบคุณพี่เป๊กครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอบพระคุณจริงๆครับ ขอบพระคุณครับผม ขอบคุณครับ
ก็ Happy Birthday นะจ๊ะเสี่ยสามีอันเป็นที่รักนะคะ ก็ปีนี้ก็ถือว่าเราได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ด้วยกันแบบหลายอย่างมากๆเลย รวมถึงเป็นคู่ชีวิตกันแล้วนะคะ ก็เด็กก็อยากให้พี่มีความสุขรักษาสุขภาพนะคะ รักตัวเองให้เยอะๆ จะได้มีแรงไปรักคนอื่นต่อเนาะแล้วก็แบ่งปันแต่สิ่งดีๆ ให้กับคนรอบข้างนะคะ เฮงๆปังๆจะได้มีลูกก็ทำการบ้านเยอะๆ ถ้าอยากมีน้อง ยังไม่มีค่ะ สามารถเปิดโหวตกันมาได้ใต้คอมเมนต์นะคะว่าอยากให้ลูกของพาฟ้ากับเสี่ยโบ๊ทชื่อว่าอะไร รอเลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์กันได้เลย คาดหวังว่าจะมาปีหน้านะคะ เพราะว่าร่างกายของเราก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้ว ร่วมกันอวยพรให้เสี่ยโบ๊ทกันเยอะๆนะคะ ส่วนตัวพาเองก็อยากให้เขามีความสุขแล้วก็มีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะแบบนี้ทุกๆวัน เพราะว่ามันก็เป็นความสุขของพาวเหมือนกันค่ะ Happy Birthday นะเสี่ย
เห็นบรรยากาศวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ชื่นใจครับดีใจวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะคนที่รักมาหมดเลย
หนูว่ามา1,800 คนอะ
ไม่ได้เชิญใครจริงๆนะวันนี้ พูดจริงๆ เชิญน้อยมาก
ได้เค้กหลายก้อนมาก
โอ้เค้กเยอะมากตอนแรกบอกไม่มีเค้กไม่มีเค้กโดนหลอก ก็อยากจะขอบคุณนะครับคนที่รักผมคนที่ติดตามผมมาตลอดทุกๆคนเลยนะครับว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่วงการมวยหรือว่าอาจจะติดตามผมกับพราวฟ้าก็แล้วแต่นะครับ ทุกคนที่ติดตามกันถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอให้ติดตามกันแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็อยู่กันต่อไปในปีที่37 38 39 40อยู่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ปีหน้ารอดูลูกชายลูกสาวลูกชายไม่รู้ว่าปีหน้ามาเมื่อไหร่ช่วยกันเลี้ยงด้วยไปเลี้ยงออนไลน์กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆที่ติดตามครับขอบคุณครับ
ขอเสียง
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อันนี้นะคะ
เอาเลยเหรอ
หนูไม่ได้ดื่มเพื่อเสี่ยโบ๊ทนะคะ
ทำไมอ่ะ
หนูดื่มเพื่อน้องพราวฟ้า
เฮ้ย เดี๋ยว อันเนี้ยครั้งที่แล้วเป็นที่ประวัติศาสตร์เลยนะ มึงเมาเละเลยนะ
เสี่ยอยู่ไหนคะเสี่ย เสี่ยมาแล้วเพลงนี้ต้องมาแล้ว เพลงนี้ต้องมาแล้วนะ เสี่ยมาเลยค่ะ รวยเลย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 
ขอให้มีความสุขกับวันที่โสดครับผม
บอกเลย วัน ถ้ากูไม่มากูก็ไม่กลับ ไม่ต้องมารับกูกลับเองได้ อะไรเดี๋ยว ไม่เหมือนงานวันเกิดเสี่ย
แม่เขาบอกว่าอยากถ่ายรูปของจ้ามาก
บอกตรงนะคะ
ครับผม
แค่เสี่ยคนเดียวกูก็เล่นระแวงแล้ว มีแม่ขึ้นมาอีก ชีวิตกูปลอดภัยหรือเปล่า แม่คะยินดีค่ะถ่ายรูปนะคะแม่แดนเซอร์มาถ่ายรูปกับแม่ค่ะ ขอบคุณแม่นะคะแต่แม่จะเดินลงธรรมดาไม่ได้
ทำไมอีกอะ
กูต้องตัด
อยู่เป็นเกินไป อยู่เป็นอะไรขนาดนั้น
อาริกาโตโกเซมา
ไง